ดดดับดับ ดับเบิ้ลยูเอสเอ็น สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะแอดมินก็พามาดูรีวิวตาสองชั้นหลังทำเสร็จทันทีนะคะ ใครอยากเป็นลูกสาวหมอพิกุลต้องดูคลิปนี้เลยค่ะ ค่ะเคสนี้นะคะ ตอนแรกลูกค้าปรึกษาคางเข้ามา อยากทำคางแต่ไปไปมามานะคะ มาเห็นรีวิวตาสองชั้นกลับเปลี่ยนใจค่ะบอกว่าเดิมลูกค้าก็มีคางอยู่แล้วเลยเปลี่ยนใจเป็นทำตาสองชั้นนะคะ ทุกคน นี่นะคะก็เป็นขั้นตอนที่ละเมียดละมุนละไมละม่อมเพราะหมอพิกุลละมุนแน่ วัดแล้ววัดอีกวัดให้ลูกค้าดูอยู่อย่างนั้นนะคะ อันนี้เป็นก่อนทำเนาะก่อนทำจะสังเกตได้ว่าคุณลูกค้าชั้นตาไม่ชัดนะคะ มีชั้นตาอยู่แล้วแต่ไม่ชัดเลย อันนี้เป็นหลังทำเสร็จทันที เอาทำไมสวยเลยล่ะ เอาสวยนะว่าบาปหลังทำเสร็จทันทีอาจจะมีบวมเขียวช้ำบ้างแต่บอกเลยว่าหน้าเปลี่ยนนะคะ ใครอยากเป็นลูกสาวหมอพิกุลทักแชทมาได้เลยนะคะ มาทำสวยกันเยอะๆนะคะ WSN ยินดีให้บริการจ้า